สวัสดีครับ ก็วันนี้กลับมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ก็ในคราวที่แล้วเนี่ยเราเล่ากันไปเกี่ยวกับการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ได้มีการเกริ่นไว้ท้ายคลิปแล้วล่ะว่าคลิปถัดมาเนี่ยจะมาทำเอ่อการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเสียกรุงครั้งที่สองเนาะ มาไล่เรียงกันว่าอะไรเกิดขึ้นก่อนหลังอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ เอ่ออยุธยาเนี่ยไม่สามารถรักษาความเป็นเอกภาพของตัวเองไว้ได้ แล้วก็เสียเอกราชให้กับพม่าในที่สุดนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอเริ่มต้นเรื่องราวที่คำว่าราชวงศ์บ้านพลูหลวงก่อนแล้วกัน คือความเป็นมาของราชวงศ์บ้านพลูหลวงเนี่ยเกิดจากการที่พระเพทราชาซึ่งเป็นขุนนางมาก่อน ได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจนะครับ แล้วก็สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์ แล้วก็ตั้งราชวงศ์ขึ้นมา ชื่อว่าราชวงศ์บ้านพลูหลวงนะฮะ แล้วก็จากการที่พระองค์เคยเป็นขุนนางมาก่อนเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความไม่ยอมรับกันในหมู่ข้าราชการนะ เกิดเอ่อความที่แบบว่า เออ อยู่ๆเป็นขุนนางแล้วก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ อ่า ก็เกิดความแบบว่าไม่โอเคกันในหมู่ข้าราชการแล้วก็ชนชั้นสูงละ ทีนี้ พอเกิดสภาพการแบบนี้เนี่ย พระเพทราชาพระองค์ทำยังไง พระองค์ก็กดขี่ขุนนาง พระองค์ก็พยายามลิดรอนอำนาจต่างๆที่เหล่าเสนาอำมาตย์ทั้งหลายในในราชสำนักเนี่ยเคยมีมาในช่วงเวลาแต่ก่อน เรื่อยมาในสมัยของพระเจ้าเสือเนี่ยก็ยังมีการดำเนินการเช่นนี้อยู่นะฮะ พอมาถัดจากยุคพระเจ้าเสือก็จะเป็นพระเจ้าไทสะนะฮะ เป็นพระโอรสของพระเจ้าเสือนั่นเอง ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นระหว่าง วังหน้ากับลูกของพระเจ้าไทสะ คือพระเจ้าไทสะเนี่ยเวลานั้นเนี่ยพระองค์ตั้งน้องชายของตัวเองคือต่อมาจะได้เป็นพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยเป็นวังหน้าเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล แล้วทีนี้เนี่ย เอ่อท้ายที่สุดก่อนที่พระองค์จะสวรรคตเนี่ย พระองค์ก็ได้มีพระบรมราชโองการให้เจ้าฟ้าอภัย ซึ่งก็เป็นลูกชายของพระองค์เนี่ยขึ้นครองราชย์ ทีนี้ก็เลยเกิดความไม่พอใจละ เอ่อ ว่าทำไมวังหน้าถึงไม่ได้เป็น ทำไมเจ้าฟ้าอภัยถึงได้เป็น ก็แบบไหนว่าวางตำแหน่งให้เป็นกรมพระราชวังบวรมาแล้วอะไรเงี้ย ก็เกิดความไม่พอใจกันเกิดขึ้น ก็เลยมีการสู้รบกันนะฮะ ของฝั่งพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศกับเจ้าฟ้าอภัยเกิดขึ้นกลางเมือง ก็เป็นความวุ่นวายความจลาจลในยุคนั้น ท้ายที่สุดพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระองค์ก็ได้รับชัยชนะเหนือเจ้าฟ้าอภัย ก็เลยได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนั่นเอง แล้วทีนี้พอมาเข้าสู่สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ย พระองค์มองเห็นละว่าถ้าพระองค์เอาอำนาจไปอยู่ที่ขุนนางมากเกินไป มันจะเกิดอะไรขึ้น มันอาจจะถูกยึดอำนาจได้ มันอาจจะถูกรัฐประหารได้ เหมือนที่ เอ่อ ต้นราชวงศ์ของพระองค์ได้ทำมาในสมัยพระเพทราชา พระองค์ก็เลยโยกย้ายอำนาจจากที่เดิมเนี่ยอยู่กับขุนนางไปอยู่ที่เจ้านายในพระราชวงศ์แทน นะฮะ ด้วยการที่ พระองค์เนี่ยสถาปนาเจ้านายขึ้นมาเป็นเจ้าทรงกรมเนี่ยหลายพระองค์มากเลย ซึ่งโดยปกติแล้วในสมัยอยุธยาก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ แต่ในสมัยของพระองค์เนี่ยมีการตั้งขึ้นมาเป็นสิบพระองค์เลย นั่นทำให้เกิดเจ้านายกลุ่มหนึ่งอ่ะจับกลุ่มกันเหมือนเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลทางการเมืองในกรุงศรีอยุธยาณขณะนั้น เรียกว่ากลุ่มของเจ้าสามกรมก็จะประกอบด้วยกรมหมื่นจิตสุนทรกรมหมื่นสุนทรเทพแล้วก็กรมหมื่นเสพภักดีนะฮะซึ่งทั้งสามพระองค์นี้ก็เป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเองนั่นแหละ และทีนี้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพระองค์ยกบัลลังก์ให้กับสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งอ่ะซึ่งเป็นพระโอรสในในอ่าพระอัครมเหสีของพระองค์ นั่นคือสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรนะฮะภายหลังก็ขึ้นมาเป็น พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรแต่ว่ามันมีประเด็นอยู่ก็ตรงที่ว่า สมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรเนี่ยไม่ใช่ลูกชายคนโตโดยลำดับแล้วเนี่ยลำดับเอ่อ ความอาวุโสแล้วเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าฟ้าอีกพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นพี่ชายของเจ้าฟ้าอุทุมพรที่จะได้ขึ้นครองราชย์ถ้านับเรียงตามอายุนะฮะนั่นคือเอ่อเจ้าฟ้าเอกทัต แต่ว่าก็มีการบันทึกไว้นะฮะว่าทำไม พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศถึงได้ยกบัลลังก์ให้เจ้าฟ้าอุทุมพรแทนที่จะเป็นเจ้าฟ้าเอกทัต ก็มีการบันทึกไว้ว่าเจ้าฟ้าเอกทัตเนี่ยพระองค์เนี่ยเป็นคนโง่เขลาไม่เอาใจใส่กิจการบ้านเมืองก็กลัวบ้านเมืองจะเกิดความชิบหาย ใดๆต่างๆนานานู่นนี่นั่น สุดท้ายแล้วบัลลังก์ก็เลยมาตกอยู่กับพระเจ้าอุทุมพรนั่นเองนะฮะทีนี้พอมาถึงสมัยพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยก็ อาจจะด้วยสาเหตุที่พระองค์กลัวภัยการเมืองหรือเอ่อ ไม่ได้ปรารถนาในราชบัลลังก์อยู่แล้วหรือใดๆก็แล้วแต่ละ พระเจ้าอุทุมพรเนี่ยก็ยกบัลลังก์ให้กับ สมเด็จพระเชษฐาธิราชคือ เจ้าฟ้าเอกทัตเนี่ยให้ไปเจ้าฟ้าเอกทัตเนี่ยก็เลยขึ้นครองราชย์มาเป็นสมเด็จพระเจ้าเอกทัต แล้วพระเจ้าอุทุมพรพระองค์ก็ไปบวชเสีย นั่นเป็นที่มาของการที่เราเรียกพระเจ้าอุทุมพรว่าขุนหลวงหาวัด แล้วทีนี้พอเข้าสู่สมัยของพระเจ้าเอกทัตได้รับบัลลังก์ต่อมาจากน้องชายของพระองค์เองแล้วก็มีศึกครั้งหนึ่งที่พม่าเนี่ยยกทัพมาที่กรุงศรีอยุธยาศึกชื่อว่าศึกอลองพญาแต่ในคราวนั้นเนี่ย พระเจ้าเอกทัตคุมศึกอลองพญาไม่อยู่คือไม่สามารถที่จะต้านทานได้ด้วยพระองค์ เองเพียงเพียงองค์เดียวนะนะก็เลยไปเชิญให้น้องชายที่บวชเป็นพระอยู่ก็คือเจ้าฟ้าอุทุมพรเนี่ยพระเจ้าอุทุมพรเนี่ย ศึกมาช่วยทำการรบหน่อยแล้วทีนี้ ฝั่งพม่าเนี่ยเขาก็เกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นนะนะ ก็คือพระเจ้าอลองพญาเนี่ยปืนแตกใส่แล้วก็เกิดการบาดเจ็บสาหัสก็เลยต้องเลิกทัพกลับไป สรุปว่า เอ่อ ศึกอลองพญาครั้งนี้เนี่ยก็ไม่มีฝ่ายไหนชนะ ไม่มีฝ่ายไหนแพ้ พม่าก็ยังไม่ได้กรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยายังอยู่ตามเดิม พม่าก็ยกทัพกลับไปเมือง เมืองของตัวเองนะฮะ แล้วหลังจากจบศึกเนี้ยเนี่ย พระเจ้าเอกทัตก็ครองราชย์ต่อมา แล้วก็พระเจ้าอุทุมพรก็ไปบวชเหมือนเดิม และพอเวลาเรื่อยมาเรื่อยมา พม่าก็มาถึงยุคสมัยของพระเจ้ามังลอก ก็คือเป็นพระราชโอรสในพระเจ้าอลองพญาเองนะฮะ ก็มีการทำสงครามยกทัพไปตีเมืองนู้นเมืองนี้โดยรอบไปทางเหนือทางใต้อะไรต่างๆ แล้วพอมาถึงสมัยพระเจ้ามังระ รอบนี้แหละของจริง ก็คือยกทัพมาทางเหนือ อ่า โดยเนเมียวสีหาบดี ยกทัพมาทางใต้โดยมังมหานรธา อ่า สองคนสองท่านเนี้ยเป็นแม่ทัพใหญ่ อ่า มาทางเหนือกับทางใต้ โอบล้อมเข้ามาเพื่อที่จะตีกรุงศรีอยุธยา ยกทัพมาคราวนั้นเนี่ยก็มีบันทึกไว้ว่ามาเกือบแสนนะฮะ มาราวๆประมาณ เจ็ดแปดหมื่น ได้เลยนะฮะ ก็ถือว่าทัพใหญ่มาก ยกมาก็ขนาบกรุงศรีอยุธยาไว้หมดเลย ล้อมรอบไว้หมด ตีบ้านบางระจันตีเลยแตกเข้ามา กรุงศรีอยุธยาก็โดนล้อมอยู่อย่างนั้นนะฮะ ก็ โดนล้อมไว้อยู่ระยะเวลาเนี่ยหนึ่งปีสองเดือน กรุงจึงแตกนะฮะ พระเจ้าเอกทัตก็หนีหัวซุกหัวซุน พระเจ้าอุทุมพรก็พระองค์ก็ถูก เอ่อ คุมพระองค์ให้ไปอยู่ที่พม่าด้วยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกรุงศรีอยุธยาก็ย่อยยับล่มสลายไป เกิดเป็นกรุงธนบุรี เป็นกรุงรัตนโกสินทร์อะไรในยุคต่อมานะฮะ ก็ พอเราฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะพอสรุปในหัวได้อย่างชัดเจนเลยล่ะว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันล่มสลายลงไปได้ อันดับแรกเลยคือความประมาทในการพัฒนากองทัพที่ได้เล่าไปแล้ว ว่าเราเนี่ยมีแกประยะเวลาที่เว้นว่างจาก การสงครามของพม่า ถ้าเรานับตั้งแต่ศึกอลองพญามาจนถึงการเสียกรุงเนี่ยก็ถือว่าเกือบสิบปีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าในระหว่างนี้เราก็ประมาทโดยการที่ไม่พัฒนากองทัพไม่อะไรเลย ไม่ได้ กระตือรือร้นตื่นตัว ในการที่จะทำให้กองทัพตัวเองแข็งแกร่ง แล้วก็ถ้านับก่อนหน้านี้ก่อนศึกพระเจ้าอลองพญา นับย้อนขึ้นไปจนถึงการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเนี่ยเรามีระยะเวลานานมากนะฮะกว่าที่จะมาถึงการเสียกรุงครั้งที่สอง แล้วก็ในในในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยเราก็คิดว่ามันคงไม่มีแล้วล่ะศึกกับพม่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดมานานและมันผ่านราชวงศ์สุโขทัยผ่านราชวงศ์ปราสาททองมาถึงบ้านภูหลวงเนี่ยมันก็ไม่มีพม่าเราก็เลยประมาทอีก อันนี้เป็นข้อแรกเลยนะคือการประมาทในเรื่องของการทำศึกการสงครามการทหาร ข้อที่สองเด่นชัดที่สุดเลยที่ได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วว่าเป็นความอ่อนแอ ทางการเมืองภายในนะฮะ ความไม่สามัคคี เกิดความระแวงกันเองขึ้นในหมู่เจ้านาย ในหมู่ข้าราชการขุนนาง อะไรต่างๆ จึงได้เกิด เอ่อ เจ้าสามกรมในยุคของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เกิดการแยกเป็นก๊กนู้นก๊กนี้ เกิดการริดรอนอำนาจของขุนนางในสมัยสมเด็จพระเพทราชา สมเด็จพระเจ้าเสือ เหล่านี้มันทำให้บุคลากรของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่ได้โฟกัสกับการที่จะพัฒนาบ้านเมือง ไปโฟกัสกับการระวังตัว ระแวดระวังว่าจะเกิดภัยเมื่อไหร่ ระแวดระวังว่าเมื่อใครจะมาทำร้ายเราอะไรตอนไหน มันไม่ได้มีเวลาไปทำงาน มันเอาเวลาแทบจะทั้งหมดในชีวิตของตัวเองเนี่ยมาระวังอันตรายอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เกิดการแตกความสามัคคีกันเกิดขึ้นในหมู่คณะ มันจึงนำมาสู่การล่มสลายนั่นเองนะฮะ อ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการเสียกรุงครั้งที่สอง เราก็จะเห็นความเชื่อมโยงอย่างหนึ่งเนาะ ในการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็มีความอ่อนแอของการเมืองภายในที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยแตกได้นะฮะ ก็คือการไม่สามารถที่จะรวมศูนย์กลางเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาได้ มีการแตกเป็นก๊กใหญ่นั่นคือพิษณุโลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็พอมาในสมัยการเสียกรุงครั้งที่สองเนี่ย ก็เกิดการแตกกันของกลุ่มอำนาจภายในอีกแตกเป็นเจ้าสามกรมเป็นนู่นนี่นั่นนะฮะ มันก็สื่อให้เห็นได้โดยตรงเลยล่ะว่าความอ่อนแอภายในเนี่ยมันทำให้ถูกกระเทาะเปลือกได้ง่ายมากจากภายนอก อันนี้ก็เป็นข้อคิดสำคัญมากเลยนะที่เราได้จากการศึกษาการอ่านประวัติศาสตร์ของการเสียกรุงศรีอยุธยาทั้งครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนั่นเองนะฮะ เรื่องราวของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีการพูดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยผู้ชมทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่คอยติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ อี พี หน้าเราจะมาเล่าเรื่องอะไร เป็นประวัติศาสตร์ในยุคไหนแนวไหน หรือว่าเป็นเรื่องราวของบุคคลสำคัญท่านไหน ก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้ใน อี พี ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ